สวัสดีตอนเย็นนะครับ ก็ พามาดูลูกเพาะนะครับ สีมันสวยมากนะครับ <laughs> เลี้ยงไก่ตีนะครับ แต่ว่าได้ไก่แจ้นะครับ <laughs> เป็น เด็กปั้น บวกมหานครนะครับ เป็นหลาน แม่มันเป็นหลานมหานครนะครับ แข้งมันดีมากนะครับ ซ้อมมาสองสามรอบแล้วนะครับ ก็รอบแรกก็ ถือว่าหักได้ใจนะครับ รอบสองโดนหักนะครับ แต่ว่าโดนรอบสามนี่ หักอีกนะครับ ตีแต่ตานะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ไก่เล็กมากนะครับ ไก่อยู่ที่ สองกิโล สองกิโลหนึ่งนะครับ สองกิโลหนึ่งไปเกือบเกือบสองโลสองนะครับ โอเค ก็จะเอาไว้เตะเล่นที่บ้านนะครับ คงไม่มีใครซื้อนะครับ มันเล็กนะครับ ก็จะ สายแบกนะครับ <laughs> ก็จะไปแบก เล่นแถวบ้านนะครับ สักพันร้อยนะครับ ลองดู จะลองเอาไปเตะสองโลสามดูนะครับ เอาสองโลหนึ่งไปเตะสองโลสามดูนะครับ โอเค